สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวแพรวพาไปละค่ะ มื้อนี้สาวแพรวก็สิพาพี่พาน้องมาหาเก็บเห็ดคือเก่าละค่ะ เนี่ยเฮาย่างเข้ามาเฮาก็ได้หน่อยหนึ่งแล้วเนาะค่ะ ก็ไปลุ้นซอยกันค่ะว่ามื้อนี้เฮาสิหมานคือคู่มื้อบ่เนาะค่ะ ไปจ้า ไปลุ้นซอยกันค่ะ พ้อละค่ะดอกหนึ่ง อันนี้เขาเอิ้นเห็ดก่อหน้าเลือดหน้าซ้ำเนาะค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ มุ่นซ้ำเนาะค่ะ แพรวเคลียร์ขึ้นค่ะ เนี่ย ชุดแรกของเฮานะคะ ถืกไม้เขี่ยนะพี่น้อง ถืกไม้เขี่ยค่ะ มุ่นเงียบๆ เลยค่ะ เอาได้บ่บุ ได้อยู่ ฮ่มนี่ก็พอได้เก็บอยู่เนาะค่ะ เนี่ย เห็นเรื่อยๆ อยู่ค่ะ อันนี้เห็ดหน้าขาวค่ะ เห็ดหน้าขาว อ๋อ เห็ดเผิ้งตัวนี้ค่ะ นึกว่าเห็ดอันเมื่อกี้นี่ อันนี้คือเห็ดเผิ้งเนาะค่ะ พ้อละค่ะ เห็ดก่อ เนี่ย เห็ดหน้าขาวอีกแล้วค่ะ ดอกนี่แมงกินมันเนาะค่ะ เนี่ย เหลือครึ่งดอก เห็ดหน้าแหล่ค่ะ จีน้อยๆ ยังหลายๆ เลยค่ะ จีจั่งซี้เฮาก็ปลูกไว้เนาะค่ะ อันนี้เขาเอิ้นเห็ดหน้างัวเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อันนี้เขาเรียกเห็ดหน้าวัวใหญ่ หน้าแหล่ค่ะ พ้ออีกแล้วค่ะ
ออกใหม่ออกนี่แท้
เฒ่าซ้ำค่ะดอกนี้พี่น้อง แต่เสียดายค่ะ พี่ อีกดอกหนึ่งกำลังตุ่มๆ เห็ดก่อใหญ่พี่น้อง ดอกหนึ่งค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ แต่เบี้ยพี่น้อง งามงามค่ะ นี่จ้า อีกดอกหนึ่ง พ้ออีกแล้วค่ะ เห็ดหน้าขาวเนาะค่ะ มันนั่น อันนี้หลายๆ มันก็เลยเหลืองค่ะ มันถืกใบไม้ เฒ่าซ้ำค่ะดอกนี้ มาเลยอีกดอกหนึ่งค่ะ นี่ จีน้อยๆ ก็มีอยู่นะคะ เฮาก็เก็บไว้ให้มันใหญ่ละค่ะ เอ้า หักซ้ำ พ้ออีกแล้วค่ะ ดอกหนึ่ง หม่องละดอกสองดอกไปเรื่อยๆ นะคะ เก็บไปเล็มไปละค่ะ เพราะว่าเห็ดมันเริ่มอึดคักแล้ว หน้าขาวอีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งขาขนดอกหนึ่งค่ะ เนี่ย เห็ดเผิ้งขาขนเนาะค่ะนี่ พ้ออีกแล้ว เทื่อละดอกเนาะค่ะ อึดอยากค่ะ ดอกละกิโลค่ะ พ้อละค่ะ พ้ออีกแล้ว หมู่นี่ก็ทรงสิหมู่ใหญ่อยู่เนาะค่ะ บางดอกก็ใหญ่ บางดอกก็น้อยเนาะค่ะ เห็ดหน้าขาวอีกแล้วค่ะ นี่อีกค่ะ สองดอกพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะ สามดอกเนาะค่ะ นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่งค่ะ เอ้า หักซ้ำ จ้าพี่น้อง คลิปนี้สาวแพรวก็สิมาสรุปผลงานให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะค่ะ คลิปนี้เฮาก็พอไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ มื้อนี้เฮาก็บ่หมานปานใดดอกค่ะ ก็ได้ส่ำนี้ค่ะพี่น้อง ส่วนมากก็สิเป็นเห็ดอันก่อเลือดหลายเนาะค่ะเนี่ย ก่อขาแดงๆ ดอกบางๆ นี่ค่ะ ก็มีรสชาติแซ่บอยู่เด้อค่ะ บ่ขมบ่หืน แกงหวานค่ะ นึ่งก็แซ่บนะคะพี่น้อง เฮาก็ได้ส่ำนี้แหละนะคะ คลิปนี้เฮาก็สิพอไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนำแน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ